ช่วง Auto Intrend นะฮะวันจะพาผู้ชมเนี่ยมาร้านล้างที่เรียกว่าประสบความสำเร็จมากที่สุดในประเทศนี้นะครับ CTS สวัสดีครับพี่แคทครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ท็อปพูดอย่างนั้นได้ปะเป็นร้านที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประเทศนี้
<laughs> เราวัดจากความพึงพอใจของลูกค้าดีกว่าว่าถ้าเกิดว่าในเรื่องของลูกค้าเนี่ยแคทมีลูกค้าเป็นหมื่นๆคน
ครับ อืม
นะคะและในเรื่องของถ้าเกิดว่าสมมติว่าจะวัดกันที่แบรนด์ด้วย Ferrari Lamborghini อะไรทั้งหมดเนี่ย
ครับ
แคทว่า ทั้งหมดรถสุดสุดสุดยอดของประเทศเนี่ยมาอยู่ที่นี่หมด
อืม
นะคะ
แต่จริงๆถ้าเราจะพูดถึงคริสตัลซีลเนี่ย
ค่ะ
คือหรือเคลือบแก้วเคลือบคริสตัลเนี่ยที่ได้ยินมันกันมาประมาณสักแบบ
ค่ะ
เกือบ10 ปีให้หลังเนี่ย
ค่ะค่ะ
ที่เนี่ยเป็นที่บุกเบิกเป็นที่แรกเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือแคททำตัวนี้มาเนี่ยนำเข้ามาเมื่อ8 ปีก่อนมาเป็นคนแรกในเมืองไทยอะนะคะแล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ย
ครับ
นวัตกรรมเนี้ยตอนหลังเนี่ยก็ค่อยๆมีหลายๆเจ้าเนี่ย
ครับ
นำเข้ามา
อืม
ตอนหลังๆนี้เองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ลูกค้าที่ทำ
ครับ
CTS ไปแล้วเนี่ยตอนเนี้ยก็เหมือนถึงวัฏจักรที่เขากลับมาละก็คือออกรถไปครบส่วนใหญ่คนจะใช้รถ
อืม ขายละเปลี่ยนรถละ
ใช่ขายละเปลี่ยนรถละพอหลังจากนั้นก็กลับมาทำใหม่ก็เป็นวัฏจักรลูกค้าก็ยังกลับมานะคะแล้วก็บางคนก็คือแนะนำเพื่อนนะคะแล้วก็ออกรถใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะค่ะ
ครับ อืม คือณตอนนั้นเนี่ยเราจะมีร้านล้างรถเราจะเรียกร้านพวกนี้ที่ดูแลรถว่าร้านล้างรถแต่จริงๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่เพราะมันไม่เหมือนกันร้านล้างรถปกติก็จะล้างทั่วไปแต่นี่คือร้านเคลือบสี
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ร้านเคลือบสีกับร้านคริสตัลซีลมันต่างกันยังไงครับ
โอเคถ้าเกิดมาถึงณปัจจุบันแล้วนะคะถ้าตอนนี้คนจะคุ้นก็คือศูนย์เคลือบสีคริสตัลหรือศูนย์เคลือบสี
อืม ครับ
CTS
ครับ
นะคะซึ่งต่างกับละ car care ทั่วๆไปตรงที่ว่า นวัตกรรมเนี้ย มันเสียเวลาแค่ในการทำครั้งแรกในวันแรกเนี่ย
อืม
1วันเต็มๆเท่านั้นเอง
โอเคทั้งวันเลย
ใช่หลังจากนั้นเนี่ยอีก6เดือนเนี่ยถึงจะมาเจอกันใหม่คือในการ
ครับ
maintenance หรือการ service นะคะที่เหลือเนี่ยก็คือลูกค้าเนี่ยกลับไปดูแลรถเองที่บ้าน
ล้างน้ำปกติ
แชมพูตามปกติเข้า car care ใกล้ที่ไหนล้างที่นั่นบางทีอยากจะไปเดินห้างแถวไหนก็ไปแวะล้างหรือจะไปดูหนังที่ไหนก็ไปแวะล้างได้
อืม
แต่มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วคือมันไม่ต้องไปเคลือบ
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยเราต้องเข้าดูแลทุกๆ2อาทิตย์กลับไป2อาทิตย์กลับไปแต่ตอนนี้กลายเป็นว่า
ครับ
วันแรกวันเดียวที่คือปกติเนี่ยคนไปรับรถที่ศูนย์เนี่ย
ครับ
คนก็คือจะเห่อรถอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอเวลาแค่วันแรกเนี่ย8ชั่วโมงเท่านั้นเอง
อืม ครับ
นะคะหลังจากนั้นก็ใช่ค่ะ
ก็คือทั้งวันเลยก็จะดู detail ทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
แล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็คือ6 เดือนหลังจากนั้น
ใช่ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งอ่ะที่ตอนแรกๆเนี่ยท็อปจะไม่ชินพี่แคท
ค่ะ ค่ะ
กับคนในยุคท็อปนะที่ว่าเราจะเคลือบรถตลอด
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
เอะอะก็ล้างแล้วก็เคลือบล้างแล้วก็เคลือบ
ค่ะค่ะ
แต่ตอนนี้มันไม่ต้องเคลือบอีกแล้วอ่ะ
ค่ะ
จริงๆมันเป็นเพราะว่าอะไรทำไมเราถึงไม่ต้องเคลือบแล้วมันไม่ต้องขัดอีกแล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะ คือ ตัวนี้ไอ้เจ้าคริสตัลตัวนี้ มันทำในวันแรกเนี่ยมันพ่นไปแล้วเนี่ย มัน อบ
ครับ
แล้วก็มันก็ protect อยู่อย่างนั้นเลย
มันจะไปเกาะใช่ไหม
ใช่ค่ะมันจะไปเกาะยึดอยู่อย่างนั้นเลยโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรกับมันอีก
ครับ
นะคะแล้วก็แคทอยากจะทำความเข้าใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าคนชอบคิดว่าเฮ้ยรถใหม่เนี่ย เราไปขัดชั้นแลกเกอร์ของสีหรือเปล่า
อ่า
ให้มันหลุดไปหรือเปล่า
ครับ
อันนี้ต้องบอกเลยว่า ตัวขัดของเราเนี่ย เราไม่มีผงขัด
อืม
นะคะแล้วก็เราใช้ฟองน้ำนิ่มมาก
ครับ
เราแค่ปรับ ผิวข้างบนเนี่ยให้เงาเฉยๆ
อืม
เพื่อพ่นไปเนี่ยจะทำให้เงาใช่ใช่ค่ะเพื่อพ่นไปเนี่ยทำให้เงามากเท่านั้น
ให้มันลงง่าย ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่กิน ผิวสีเดิมเลยของชั้นแลกเกอร์เลย
ครับ
แล้วเราก็สามารถ test ได้ในกรณีเราจะมีเครื่องวัดให้ลูกค้าวัดเลยก่อนและหลังขัด
อืมเหรอ
ใช่ค่ะว่า ชั้นสีของคุณเนี่ยอยู่เท่าเดิมเลยนะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ๋อมีตัวไอ้ตีดฮะตัวที่วัดแบ่บนี้ใช่ไหม
ใช ค่ะใช่ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นมาตรฐานอยู่แล้วในการวัดของชั้นสี
ครับ อืม
นะคะเพราะฉะนั้น
ว่าสีรถคันนี้ทำมาแล้วยัง
ใช
มันจะใช้ตัวนี้แห่ละเป็นตัววัดแล้วมันก็จะโชว์มันโกหกไม่ได้ด้วย
ใช่ค่ะหรือบางทีใช่โกหกไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยCTS เนี่ยเป็นการเพิ่ม protect เข้าไปไม่ใช่เป็นการทำลายชั้นบนแลกเกอร์ของสี
ครับ แต่ต้องยอมรับนะพี่แค่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราก็ยังไม่ค่อยชินอยู่ดีเนี่ยเวลาเราล้างเสร็จปั๊บแล้วเราจับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันจะไม่ลื่นเหมือนสมัยก่อนละ
โอเค
แต่มันรู้สึกได้เลยว่ามันมีอีกชั้นหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
protect สีอยู่
ใช่ค่ะแค่ต้องบอกนิดนึงค่ะว่า ในการเคลือบตอนนี้ เมื่อก่อนเนี่ยคนจะไม่ชินเยอะเลย
เออ
แต่พอตอนนี้ ร้านที่เป็นร้านเคลือบ แว็กทั้งหลายเนี่ยเปลี่ยนเป็นระบบนี้กันหมดละ
ครับ อ่า
ความชินของลูกค้าเนี่ยที่จะไปเนี่ย
ก็จะชินมากขึ้นละ
ใช่ค่ะเพราะว่าเห็นมากขึ้นไงคะ
คือ คือก็ต้องยอมรับว่าจริงๆร้านอื่นเนี่ยก็เริ่ม
ค่ะ ใช
มาทางนี้แล้วล่ะก็คือมาสายคริสตัลละเริ่มมา seal กันบ้างละ
่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
แต่จริงๆเกรดมันมีแบบแตกต่างยังไงบ้างอะพี่แคท
ค่ะ ค่ะคือ ของคนอื่นเนี่ย แคทไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะคะแต่ว่าถ้าเกิดสำหรับของแคทแล้วเนี่ยนะคะ
ของเขาเป็นยังไง
เทคโนโลยีการพ่นก่อน ระบบของการพ่นเนี่ยที่ญี่ปุ่นเนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะทำยาก
ครับ
นะคะแล้วก็ ต้องใช้ความชำนาญอย่างสูง
อืม
นะคะไม่ใช่ว่า รับพนักงานวันนี้ ใครก็ทำได้
ครับ
นะคะเริ่มจากธุรกิจอันนี้เนื่องจากว่าคุณชินพลนะคะคุณชิเนี่ยบินไปเรียนระบบพ่นเนี่ยมาคนแรก
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีพนักงานของเราเนี่ย บินตามไปเรียน
อืม
แล้วทุกวันนี้เราก็ยังจ้างอาจารย์ชาวญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาฝึกสอนเนี่ยทุกๆ3เดือนมีการสอบมีการเทรนตลอด
อืม ครับ
นั้นเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่ต้องบอกเลยว่า ยากมากกว่าจะได้เทคโนโลยีนี้มา
อืม
นะคะ แคทมั่นใจว่าในเมืองไทยนะตอนนี้เนี่ย ถ้าเกิดคนทำระบบพ่นเนี่ย มีบ้างที่เพิ่งทำหรือมีบางเจ้าที่ก็ยังไม่ทำ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้แคทต้องบอกถ้าเกิดมันทำง่ายเนี่ยทุกคนทำหมดแล้วค่ะ
อืมคือมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะว่าท็อปแอบเห็นเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือมันใช้สเปรย์พ่นเหมือนพ่นสีรถให่ม่เลยนะคือเขาต้องแบบละเอียดมากเลย
ใช ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องมีห้องแอร์ห้องแบบว่ากันฝุ่นแบบนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
แต่ราคาพี่แคท
ค่ะ ค่ะ
คือโอเคเราพูดถึงว่ากรรมวิธีเนี่ยมันละเอียดจริง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราต้องใช้ความเป็นแบบ specialist ในการทำแต่ราคามันก็ค่อนข้างสูงครับหรือว่าตอนนี้มันเริ่มลงมาบ้างแล้วราคามันเป็นยังไงฮะ
ค่ะ เออ สำหรับแคทเนี่ยราคาเนี่ย จากวันแรกจนถึงวันนี้เนี่ยมีแต่ราคาที่สูงขึ้นหมายถึงแพ็กเกจคือเทคโนโลยีเนี่ยมัน
ครับ
เปลี่ยนเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน
คือมันจะมีแบบพรีเมียมมากขึ้นเงี้ยฮะ
ใช่ค่ะพรีเมียมมากขึ้นแล้ว ในเรื่องของคุณภาพเนี่ยถ้าลูกค้ามาที่ CTS เนี่ย ราคาเนี่ยเป็นเรื่องรอง
อืม
เรื่องหลักคือ 1 คุณภาพมาตรฐาน
ครับ
นะคะแล้วก็แพ็กเกจที่ลูกค้าเลือก
อืม
ว่าลูกค้าต้องการอะไร
ครับ
นะคะแคทว่าสองอย่างนี้สำคัญที่สุดแล้วก็ อย่างที่3ก็คือว่า สิ่งที่ลูกค้าได้รับหลังจากที่ทำไปเนี่ย
ครับ
มันเห็นผลจริงไหมแล้วก็ อยู่ได้จริงไหม
ครับ
อันนี้3สิ่งที่ลูกค้ามา CTS และลูกค้า worry 3อย่างนี้มากกว่าราคาหลังจากนั้นลูกค้าถึงจะพิจารณาเรื่องราคา
ครับ อืม
นะคะ
แล้วจริงๆแพ็กเกจในแต่ละแพ็กเกจมีความต่างกันยังไงบ้าง
ค่ะ
ด้วยเนื้องานหรือว่าด้วยสิ่งที่ใช้
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าอะไรครับ
ด้วยแพ็กเกจของแพ็กเกจ Gold เนี่ยนะคะก็ มันจะเป็นคริสตัลเกรด แรกนะคะแต่ลูกค้าที่ออกรถใหม่เนี่ยมันอยู่ได้ถึง5ปี
ครับ
นะคะแล้วก็ เป็นแพ็กเกจที่ลูกค้าค่อนข้างนิยมใช้แพ็กเกจนี้
อืม
นะคะในการดูแลรถนะคะส่วนแพ็กเกจที่2เนี่ยก็คือเป็นแพลตินัม
ครับ อือฮึ
ความเข้มข้นมันจะมากขึ้น
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของจะมีพ่นแม็กพ่นขอบประตูเพิ่มขึ้นมา
อ๋อฮะ
นะคะจะการพ่นเนี่ยจะมากขึ้นชิ้นส่วนมากขึ้น
ครับ
ส่วนแพ็กเกจที่3เป็น Diamond
อืม
นะคะ แพ็กเกจ Diamond เนี่ยก็คือแพ็กเกจที่ น้องท็อปได้ทำนะคะก็คือจะสำหรับลูกค้าที่รักรถมากขึ้น
อือฮึ <chuckles> ครับครับ ครับ
สีดำต้องการให้เงาฉ่ำขึ้น
อืม
นะคะแล้วก็ระยะเวลาเนี่ย protect ได้ถึง7ปี
ครับ
นะคะแล้วก็จะมีน้ำยาตัว on top อีก2ตัวซึ่งทำให้ กันรอยได้มากขึ้น
ครับ
นะคะแล้วก็ ถ้าเกิดดำเนี่ยมันจะฉ่ำขึ้น
อืม
นะคะ
สีสันก็จะสดขึ้น
ใช่หรือถ้าสีขาวเนี่ย ป้องกันเรื่องความเหลืองได้ดีขึ้น
เหลือง ก็ไม่เหลืองด้วย
ใช่ค่ะ
จะขาวแบบเนี้ยสด
ใช่แบบใช่ค่ะไปได้นานค่ะ
สดสดอยู่นานๆ ใช่ไหมครับแต่จริงราคาเนี่ยถ้ามันจะเริ่มต้นอ่ะพี่แคทมันจะต้องมี
ใช่ค่ะ ค่ะ
budget ประมาณเท่าไหร่เหรอสำหรับคนที่สนใจและอยากจะทำเนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ยราคาของเราเนี่ย เริ่มตั้งแต่
ครับ
33,000นะคะแล้วแต่ไซส์รถจนถึง
อืม
43,500 ก็คือจะเป็นไซส์ใหญ่
ครับ
นะคะหรือรถตู้ 46,500
อือฮึ
อันนี้ก็คือราคาตรงนี้เนี่ยก็คือเราจะมีโปรโมชั่น นะคะในณขณะนั้นๆ
ครับ
นะคะซึ่ง
แล้วก็คิดเหมาก็คือว่าหลังจากนั้นก็จะเข้ามา
ค่ะ
service
ใช่ค่ะ service ก็คือ
ฟรี
service เนี่ยเสียได้ค่าล้างรถดูดฝุ่น300กว่าบาทแต่สิ่งที่เราจะทำให้มันมากกว่านั้นก็คือเราจะมีการ
ครับ อืม
maintain
อือฮึ
นะคะล้างรถด้วยน้ำแร่แล้วก็โปรแกรม Pro Wash แล้วก็ลงโลชั่นเวลาที่นำรถเข้ามา
ครับ
service
อือหือ
นะคะ ค่ะ
เพราะว่าหลายคนที่มาทำเนี่ยเผลอๆขายรถก่อนที่
ค่ะ ค่ะ
การวางคริสตัลของเราเนี่ยจะหมดสภาพไปด้วยนะ เพราะว่ามันอยู่ตั้งแต่5
เออ
ปี7 ปีอ่ะ
ค่ะแต่ถ้าสมมติสำหรับลูกค้าบางท่านเนี่ยก็คือ เขาใช้ยาวเลย
อืม
ก็มีเยอะค่ะ
ครับ
ค่ะสมมุติสักประมาณ 80% ก็จะใช้5ปีเลย
แต่สิ่งหนึ่งที่เราสังเกตนะครับพี่แคทเวลาเดี๋ยวนี้เวลาเขาขายรถกันในเว็บเนี่ยเขาต้องเขียนด้วยว่ารถคันนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
crystal seal แล้วทำที่ CPS
ค่ะ ค่ะ
แล้วเหมือนว่ามันจะดูดีขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ราคามันก็จะแบบ
ค่ะ
คุยต่อรองได้เพราะว่าเออคนนี้เนี่ยเขารักรถจริง
ใช
มันบ่งบอ่กไงเขารักรถเขาลงทุนกับการ
ค่ะ ค่ะ
ล้างรถ
ค่ะ
ด้วยเงินขนาดนี้ถึงแม้ว่ารถอาจจะแบบว่าบางคันไม่ได้แพงเลยนะแต่ก็แบบว่าใส่ใจมากอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
คือ
เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่า เขามั่นใจว่า5 ปีเนี้ย หนึ่งคือ CTS ไม่ไปไหน
ครับ
ไม่ปิดกิจการใช
แน่ๆอืม่
เกิดว่าถ้าเกิดว่าไปร้านอื่นเขาก็ไม่กล้าเขียนเพราะบางทีเนี่ยเพิ่งเริ่มทำหรือเปล่าหรือวันหนึ่งจะย้ายปิดร้านหรือเปล่าแต่ถ้าอย่าง
ครับ อืม
CTS เนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่า ดูแลเขาแน่นอน
ครับ
หรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะ
อืม
อีกสาขาหนึ่งอยู่ตรงนี้นะ
อืม
เวลามา service
เป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวและสาระดีๆที่ผมนำมาฝากผู้ชมในวันนี้นะครับ โดยเฉพาะเรื่องราวของภารกิจของผมในตอนแรกนะครับกับ Mission 007 หวังว่าคุณผู้ชมนะฮะคงถูกใจนะครับกับการขับรถของผมในวันนี้ด้วย และที่สำคัญนะครับ ส่วนสัปดาห์หน้าผมจะนำรถรุ่นไหน supercar คันไหนมาให้คุณผู้ชมได้สัมผัสอย่างใกล้ชิดต้องคอยตามนะครับกับรายการ Bangkok Supercar ส่วนคราวหน้าผมจะนำรถ supercar รุ่นไหนมาทดลองนะครับต้องคอยตามและกันกับรายการ Bangkok Supercar ส่วนตอนนี้หมดหน้าที่ผมแล้วนะครับ เจอผมได้ใหม่คราวหน้าทุกวันอังคาร 1 ทุ่ม 35 ถึง 2 ทุ่ม 35 นะครับ 1 ชั่วโมงเต็มๆกับการสัมผัสรถ supercar กับผมณัฐเศรษฐ์ท็อปณัฐเศรษฐ์ครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ